3 เรื่องต้องรู้ก่อนเล่นหุ้นปันผล ถ้าไม่รู้เสียเปรียบเขาแย่ครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนกลับมาพบกับรายการชิลล์...หุ้นนะครับ ครั้งนี้เสนอเป็นตอนที่ 20 นะครับ หากใครเข้ามาที่ช่องนี้เป็นครั้งแรกอาจารย์ติก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับ รายการชิลล์...หุ้นจะเป็นรายการที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนนะครับ เพื่อให้ท่านนำไปใช้ในการลงทุนสร้างผลตอบแทนได้อย่างสมเหตุสมผลและลงทุนได้อย่างมีความสุขนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของหุ้นปันผลครับ เป็นสิ่งที่ควรรู้ 3 ข้อหลักๆ ซึ่งผมเชื่อว่าทั้งมือใหม่และมือเก่า รู้ไม่ครบครับ ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แน่นอน เป็นอะไรมาดูกันครับ เรื่องที่1ครับ แม้ปันผลจะเป็นกำไรของบริษัทตลอดทั้งปีที่เอามาแบ่งให้กับเจ้าของ แต่เราที่จะรับปันผลก็ไม่จำเป็นต้องถือหุ้นบริษัทนั้นตลอดทั้งปี โดยทั่วไปนะครับ บริษัทอาจจะจ่ายปันผลปีละครั้ง2ครั้งสมมุติผมคิดว่า1ครั้งแล้วกันคิดง่ายๆ ก็คือเอากำไรทั้งปีมาให้เรา แต่ไอ้หุ้นที่จะได้รับปันผลเนี่ย บางทีใน1ปีมันเปลี่ยนหลายมือฮะเขาจ่ายแค่คนเดียว งั้นปัญหาคือจ่ายให้ใครเราไม่ต้องถือครบปีนะ บริษัทก็เลยมีการประกาศสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า XD นะครับ X แปลว่าอด งั้น XD ก็แปลว่าอดปันผล งั้นถ้าใครไปซื้อหุ้นวันที่เขาขึ้น XD แปลว่าซื้อวันนั้นอดปันผลนะครับ จากตัวอย่างผมบอกว่าวันที่4นะครับ บริษัทนี้ขึ้น XD วันที่4 แปลว่าใครซื้อหุ้นวันที่4 ไม่ได้ปันผลครับ ถ้าเราอยากได้ปันผลเราต้องไปซื้อวันที่1แล้วถือไว้นะ ซื้อวันที่2ก็ได้ถือไว้ หรือใกล้ที่สุดก็คือซื้อวันที่3นะครับ แล้วถือไว้ ถือให้ถึงวันที่4แหละครับ พอถึงวันที่4จะขายอะไรไม่ว่าละ ขอให้ซื้อก่อนนะครับ แล้วอย่าเพิ่งไปขายก่อนนะ ไปขายตั้งแต่ XD เป็นต้นไป งั้นซื้อ3ขาย4อย่างเงี้ยได้ปันผลนะครับ ง่ายไหมฮะ งั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าหุ้นที่เราเล็งไว้ที่เราอยากไปรับปันผลมัน X วันไหนล่ะ เราจะไปได้ซื้อถูกนะครับ ง่ายๆฮะ เข้าเว็บตลาดหลักทรัพย์ มันจะมีปฏิทินหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งจะโชว์ว่าแต่ละวันเนี่ยจะมี X ของบริษัทใดบ้างนะครับ ตรงนี้ดูได้เลย และยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับ 2-3 เดือนนี้จ่ายปันผลกันเต็มเลยมี X แทบทุกวันเลยครับ เอาละครับ บางคนคิดได้แบบนี้บอกว่า งั้นเอางี้เลยไหมครับ ซื้อเย็นขายเช้า เอาปันผลมันทุกวันรวยแน่ ผมสมมุตินะครับ อย่างเมื่อกี้เราบอกปันผลวันที่4 X วันที่4 ผมก็ซื้อ3แล้วไปขาย4 พอถึงวันที่4 ผมก็ไปดูปฏิทินอีก ตัวไหน X วันที่5 ผมก็ไปซื้อวันที่4 แล้วไปขายวันที่5 ทำอย่างนี้วนไปครับ รับปันผลมันทุกบริษัทเลย เข้าท่าไหมฮะ แนวคิดนี้มีคนเคยคิดนะ มีคนเคยคิดจะทำเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อที่1ที่ควรรู้นะครับ เรื่องของปันผลคือระบบ XD เอาละ มารู้เรื่องที่2บ้างครับ เรื่องนี้เริ่มจะดับฝันนิดๆนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกครับ ปันผลที่เราได้แลกมาด้วยราคาที่มันร่วงหล่นลงไป ราคาร่วงหล่นเป็นยังไง ผมยกตัวอย่างล่าสุดเลยนะครับ เดือนนี้ไอ้เจ้า DTAC เนี่ยประกาศ XD นะครับ วันที่ 11 กุมภาบอกว่าใครถือหุ้นวันซื้อก่อนวันที่ 11 เนี่ยเอาปันผลไปเลย 2 บาทนะครับ งั้นเหมือนเดิมถ้าผมอยากได้ปันผลนะครับ ผมก็ต้องซื้อก่อน 11 ใกล้สุดคือวันที่ 10 งั้นเรามาดูราคากันครับ ราคาวันที่ 10 เนี่ยอยู่ที่ 34 บาท 25 สตางค์นะครับ เปิดเช้ามาวันที่ 11 ซึ่งวันนั้นเนี่ยใครซื้ออดแล้วไม่ทันแล้ว ราคาเปิดมา 32.25 เห็นไหมมันลง 2 บาท พูดง่ายคือไอ้เงินที่เรากำลังจะได้จากปันผลเนี่ยก่อนซื้อในการซื้อก่อน X เนี่ย ถึงเวลาได้ปันผลมาจริงครับ แต่ไอ้หุ้นที่เราถืออยู่ราคามันก็ร่วงไปพอๆกับปันผล โดยทั่วไปมันจะร่วงไปใกล้ๆกันดูอีกสักตัวนะครับปูนซีเมนต์นครหลวงนะตัวนี้บอกว่าขึ้นปัน XD วันที่ 24 นะครับ 24 กุมภา 24 กุมภาวันพุธนะครับงั้นใครอยากได้ปันผลก็ต้องซื้อก่อน สมมติผมซื้อ 23 นะครับวันอังคารนะผมซื้อ 23 วันอังคาร วันอังคารราคาอยู่ที่ 171นะตัวนี้บอกจ่ายปันผล 9 บาท งั้นโดย step แล้วเนี่ยราคามันก็ร่วงเห็นไหมฮะ ตรงที่แรงเงา ราคาร่วงจาก 171เหลือ 159 บาท 50 เฮ้ย มันลงมานะครับ มันลงมา 11 บาท 50 เลยนะ ปันผลได้ 9 ไหนบอกได้ 9ทำไมมันลงมาตั้ง 11 ขาดทุนใช่ไหม เป็นไปได้ครับ จะเห็นว่าแม้หุ้นไม่ปันผลเนี่ย พอเวลามันข้ามกลางคืนไปคืนนึง เช้ามันไม่จำเป็นต้องเปิดเท่าเดิมถูกไหมฮะ อาจจะเป็นปัจจัยอื่น โอเคนะ งั้นปัจจัยเรื่องปันผลทำให้ราคาหุ้นมันย่อลงมาเท่ากับปันผลที่จ่าย แต่ปัจจัยอื่นอาจจะทำให้ราคาที่ย่อมาไม่ได้เท่ากันเป๊ะ โอเคนะครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่ 2 ที่เราต้องรู้ครับ เรื่องที่ 3 เศร้าที่สุดครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ ปันผลที่จะได้ราคาก็ตกลงไปเท่ากันไปแล้ว แถมปันผลตอนได้จริงเนี่ยครับ มันได้ไม่เต็มคำซะอีก มันมีคนมาเอาเงินเราไปอีกครับนะครับ คนคนนั้นคือสรรพากรครับนะครับ หลักของสรรพากรใช้หลัก 10 หยิบ 1 หรือเขาเรียกว่า withholding tax นะครับ 10% สมมุติเราจะได้ปันผล 10 บาท อ่ะ สมมุติเราจะได้ปันผล 10 บาทนะครับ บริษัทจ่ายมานะครับ 10 บาทเนี่ย ผ่านสรรพากรก่อนนะสรรพากรหักไปก่อน 1 บาท เหลือถึงเราจริงๆ 9 บาท เฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> ถ้าเราจำได้ ตอนที่ขึ้น X ราคาลงเท่าปันผลเห็นไหมฮะ ราคาลงเท่าปันผลนั้นเราขาดทุนเท่าปันผลนะ แต่ตอนรับปันผลจริงๆ เราด้านรับไม่เต็มเสียอีก อย่างนี้มันจะคุ้มไหมล่ะเนี่ยนะครับเอาสรุปก่อนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ สรุป 3 ข้อที่อยากจะคุยวันนี้คือ 1 นะครับ ซื้อวันไหนก็ได้ ถ้าอยากได้ปันผลนะครับ ขอแค่ซื้อก่อน X นะครับ และอย่าเพิ่งขายนะครับ ขายวัน X หรือหลัง X ได้นะครับ 2 วัน X ราคามักจะลงเท่ากับปันผลที่เราได้ คร่าวๆนะ ประมาณเฉลี่ยแล้ว ข้อ 3 ปันผลที่ตอนที่เราได้จริงๆเนี่ย มันจะถูก withholding tax 10% คือได้ไม่ครบ ฟังดูไม่ค่อยน่าได้เท่าไหร่แล้วว่าไหมครับปันผลนะครับอ่ะงั้นผมมาทำให้ดูแล้วกันของเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีวันที่ขึ้น X ทั้งหมด13วันเท่าที่ผมดูจากปฏิทินนะครับบางวันอาจจะมีมากกว่า1ตัวผมก็เลือกมามั่วๆ1ตัวผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับวันแรกที่มีขึ้น X ของเดือนกุมภาคือวันพฤหัสที่4นะครับนะเป็นหุ้นนะครับ TAPAC นะงั้นวันนี้นะครับวันนี้วันพฤหัสที่4เนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ปันผลนะครับเราก็ต้องไปซื้อวันที่3นะผมก็เลยจดอย่างนี้แล้วกันเอาสมมุติเราอยากได้ปันผลนะสมมุติเรามีเงิน1ล้านบาท ผมเริ่มด้วยเงิน1ล้านนะแล้วผมจะเก็บปันผลเดือนกุมภาให้ครบทุกตัวเลยนะครับงั้นเงิน1ล้านเนี่ยผมก็เข้าไปซื้อหุ้นตัวแรกในวันที่3นะวันที่3เพราะเขาจะ X วันที่4ถูกไหมผมอยากได้ผมซื้อวันที่3วันที่3ราคาปิดนะครับอยู่ที่คอลัมน์ที่ชื่อว่า B4 นะราคาปิดอยู่ที่2.64 บาท งั้นผมเอาเงิน1ล้านไปซื้อหุ้นตัวนี้ที่ราคา2.64 บาท ผมได้มานะครับ 300,000 กว่าหุ้นนะ 300,000 กว่าหุ้นเกือบเกือบ 400,000 หุ้นได้มาแล้วผมถือไว้แล้วผมก็นอนไปครับถือหุ้นแล้วก็ไปนอนนะครับพอวันที่4ตื่นเช้ามาผมขายราคาเปิดเลยครับนะคือวันที่ขึ้น XD ปรากฏว่าราคาเปิดหุ้นก็ราคาลงอย่างที่ว่าเนาะมันลงมา2.58 บาท เนี่ย2.58 บาท งั้นเอาราคาหุ้นอย่างเดียวก่อนนะผมซื้อที่2.64 บาทเมื่อวันที่3พอวันที่4มันเหลือ2.58 บาท ขาดทุนถูกไหมฮะงั้นเงินที่ผมมีในพอร์ตที่ซื้อหุ้น1ล้านบาทพอเช้าวันที่4เงินผมเหลือ 970,000 แล้วนะอันนี้ดูตารางคอลัมน์ที่เป็น cash นะครับ N ของหุ้นตัวนี้ผมเหลือเงินอยู่ 970,000 แต่ไม่ได้ผมแปลว่าผมขาดทุนนะเพราะหุ้นที่ผมถือข้ามคืนผมได้ปันผลหุ้นตัวนี้จ่ายปันผล1สตางค์ต่อหุ้นงั้นเมื่อกี้เราถืออยู่ 370,000 นะครับก็ได้ปันผล 3,788 บาทนี่คอลัมน์เกือบสุดท้ายนะที่ชื่อ DIV นะนี่คือปันผลที่จะได้ นะครับ ซึ่งปันผลที่จะได้เนี่ยถ้าไปหักภาษี 10% นะครับโดยหัก 10% จะเหลือได้จริง 3,400 อ่ะอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งกังวล ดูตัวต่อมานะครับ T-Dex ขึ้น X วันที่5ทันนะครับเมื่อกี้เราจะขายหุ้นตัวแรกไปวันที่4ถูกไหมแล้ว T-Dex จะขึ้น X วันที่5ผมเอาเงิน 970,000 ที่ได้เนี่ยไปซื้อ T-Dex เมื่อวันที่4ก่อน X เห็นไหมก่อน X มันจะ X วันที่5ผมซื้อวันที่4เลยแต่ผมเหลือตังค์แค่ 970,000 แล้วผมเอาก็ตังค์ 970,000 ไปซื้อ T-Dex ปรากฏว่า T-Dex วันนั้นราคาอยู่ที่9.25 บาท ซื้อมาแล้วครับ9.25 บาท 970,000 นอนไปครับตื่นเช้ามา X พอดีวันที่5นะครับปรากฏว่าราคาร่วงลงมาเหลือ9.20 บาท ขาดทุนนิดหน่อยครับเงิน 977,000 ของผมเหลือ 971,000 แต่ผมไม่ได้ขาดทุนหรอกครับผมได้ปันผลถูกไหมฮะ ทีเด็กจ่ายปันผล20สตางค์ต่อหุ้น20สตางค์ต่อหุ้นนะครับเมื่อกี้ผมซื้อมาได้ประมาณ 10,000 หุ้นนะครับ20สตางค์ก็ได้มาประมาณ 21,000 บาท หัก withholding tax ไปก็เหลือรับจริงๆ 19,000 โอเคไหมเข้าใจ concept นะครับงั้นผมทำอย่างนี้เลยฮะได้เงินมาผมก็ไปซื้อหุ้นตัวใหม่นะครับ แล้วพอถึงวัน X ผมก็ขายได้ตังค์มาผมก็ไปซื้อตัวใหม่ทำอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ปันผลหุ้นทุกตัวในเดือนกุมภา ถ้าวันไหนมีเกิน1ตัวผมได้ตัวเดียวนะ ปรากฏว่ากุมภามี13ตัวเรามาดูผลลัพธ์กันครับเงินต้น1ล้านจากการกระโดดไปกระโดดมาทุกครั้งผมขาดทุนราคาหมดเลยถูกไหมเพราะราคามันจะร่วงลงมาเท่ากับปันผลปรากฏว่าสิ้นเดือนกุมภาครับเงิน1ล้านในพอร์ตเหลือ 620,000 เดี๋ยวเพิ่งตกใจนะเรามีปันผลที่รอรับอยู่ไงนะเงิน1ล้านเหลือ 628,000นะครับที่ไฮไลท์สีเหลืองนะครับคราวนี้มาดูปันผลที่จะได้กันครับปันผลที่จะได้จริงตามที่บริษัทประกาศเนี่ยคือ 310,000 แต่ผมโดน withholding tax ไว้ 10% งั้นถึงเวลาผมรับจริงปันผลมันก็จะทยอยส่งเป็นเช็คเนาะแล้วแต่บริษัทตามวันที่เขาประกาศนะอาจจะไม่ได้ทันทีนะแต่เขาจะต้องทยอยส่งเช็คมาให้ผมเนี่ยรวมแล้วผมจะได้อีก 280,000 งั้นถ้าเอาเงินในพอร์ต 620,000 รวมกับปันผลที่จะได้ 280,000 เบ็ดเสร็จแล้วผมก็จะได้เงินรวมทั้งหมด 914,000 ถ้าเราไม่ลืมก็คือเงินต้นเราคือ1ล้านถูกไหมฮะ เหนื่อยแทบตายทั้งเดือนครับเงินต้น1ล้านพอถึงสิ้นเดือนเบ็ดเสร็จเราทำเงินล้านหนึ่งครับให้เหลือ 910,000 ขาดทุนไป 80,000 นะนี่ยังไม่หักค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆอีกนะค่าเสียเวลาของเราเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครคิดอยากจะเล่นหุ้นปันผลนะครับอยากจะรับปันผลแล้วจะมาซื้อก่อนวัน X แค่วัน2วันแล้วหวังว่าจะมาขายเพื่อเอาปันผลในช่วงนั้นนะครับ จากข้อมูลเท่าที่ผมเห็นผมบอกเลยว่าโอกาสได้กำไรน้อยนะเพราะราคามันร่วงนะราคามันร่วงเท่าปันผลที่คุณจะได้นั่นแหละนะครับงั้นถ้าการลงทุนในหุ้นปันผลที่ดีจริงๆเนี่ยก็คือการลงทุนค่อนข้างเป็นระยะยาวเนาะเราอาจจะถือมาตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยครับนะแล้วก็รับปันผลแล้วก็ถือต่ออย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราได้รับปันผลจริงๆนะครับแต่การเข้ามาในวัน2วันเพื่อจะมารับก่อนวัน X เนี่ย สุดท้ายก็ถูก discount ของราคากินปันผลไปหมดนะครับอ่ะผมแถมนิดนึงถ้าใครยังอยากได้ปันผลอีก นะ ก็คือเรื่องของ ภาษีการเครดิตภาษีปันผลนะครับตรงนี้ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับถ้าใครทำงานอยู่แล้วเสียภาษีฐานไม่สูงนะครับไอ้ตรงเครดิตภาษีที่เราเคยโดน 10% เนี่ยมีสิทธิ์ขอคืนและได้คืนมากกว่า 10% ตรงนั้นด้วยนะยังพอมีสิทธิ์ได้คืนอาจจะคุ้มขึ้นบ้างยังไงก็ต้องลองไปคำนวณดูดีๆนะครับงั้นถ้าใครคิดจะเล่นหุ้นปันผลฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดบวกลบให้ดีครับว่าเราจะลงทุนสไตล์ไหนนะครับเข้าหุ้นปันผลแบบสั้นวัน2วันแล้วออกคุ้มหรือไม่คุ้มหรือเราควรจะถือยาวยังไงก็ฝากไปลองดูแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ